ราชาเจ้าสนใจพญาพอบุษดีแกนเงา เป็นเจ้าแม่คิง โอ้ย พระก็คิดหุงหูน้ำลูกบุตตา จึงได้เตือนเสนาหมู่คนชาวบ้าน ทั้งหมู่หลานเหลนหลอน ชาวเมืองก็รู้หลังมาเชิญพระเวสเจ้า
บ่มีเอโคเลย
มิ่งมาปี กับทั้งสาลีน้อยกัณหาพร้อมพำจอมพระธรรมทั้งคู่ เชิญเมืออยู่สืบ
หาม บอกมันปรับเอโคแน่ บอกปรับเอโคแน่ บอกปรับเอโคแน่ เครื่องเสียงน่ะ เอโค เอโค
เชิญพระเมืองสมสร้างนาวปาง
ให้ตาบอกเครื่องเสียงก็ได้ โอ้ย
แก้วลาดมา
บอกปรับเอโคขึ้น เอโค เสียงก้อง เสียงก้อง
พระเวสเจ้าเดิม ครั้งแต่ปฐม พระบรมบ่ทรงสร้าง ปางใดมันสิฮู้ คันว่าพระเวสตอนเท้า บ่ฮู้โค้งว่าเท้าเมือ ฝูงซ้ำเสือน้อยหนุ่มสุมหลาน พากันของคอยพระ สุวรรณแลงเศร้า ขอเชิญองค์เป็นเจ้าขึ้นเมือผายโผด โทษหมื่นสันยอมแล้ว ให้เต้าเมือ ให้เต้าเมือ
ปิ๊บ ปิ๊บ ปิ๊บ
เดิม พระองค์เอ๋ย เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเกิดเดือดร้อน นอนนั่งบ่เป็นสุข ฝนบ่ตกห้วยห้ำขวบปีมาแล้ว ขอให้เหนือหัวแก้วทรงธรรมพญาเวส คืนสู่ห้องเมืองบ้านแห่งเฮาสะท้อน พระองค์เอ๋ย
บัดนี้ พระเวสเจ้าบ่กลับเต้าดอกคืนหลัง เพราะว่าเสนาสร้าง งไหลหนีจากเมืองบ้าน
ยัง
บ่มีการขึ้นใดสันใดให้เตืองต้อง ขอให้พระพรเจ้าจงยืนมั่นดอกหมื่นปี ส่วนว่าพระเวทนี้ พร้อมปำนางมาทีทั้งคณะสาลีลูกพระองค์สองเจ้า พากันมาเนาคางขีลีเอาเตือนเฮือนและพามเพสิตุมกำบ่มี พระเวทนี้ทุกข์ยากมัวหมอง พญาเอ้ย บ่คือคนชาวเมือง บ่ไล่หนีดอกตีหาย เพิ่นที่กำก็กี่ได้ชาวบ้าน ลั่นเพื่อลูกทานลำ เพิ่นไล่หนีจากบ้านจึงมาลี้อยู่ป่าดง สางที่ตกลงได้ กลับคืนเมือบ้านพ่อลำ ชาวเมืองเขาสิยอมพระองค์เจ้า บ่เต้าคืนนั่นละนา ลำพาลายัง อ้ายพระเวทเพิ่นบ่เมือนำดอก เพิ่นมาอยู่ป่าอยู่เขาแล้ว
บัดนี้นับแต่องค์เป็นเจ้าลานครพวกไพร่ เมืองแก้วราชปาสีใส มีแต่มองมนเศร้าโหเมาสู่ปาการ ฝูงหมู่ชาวเพื่อนบ้านพวกไพร่ไทยขุน ชวนบ่มีความสุขสิ่งใดพอน้อย มีแต่โศกาเศร้าเหงาพาไทยให้หำคิดนำพระเวทพร้อม จอมซอยมิ่งมาที เอาลูกแก้วลูกน้อยดันดุงพาหนี ทั้งกัณหาสาลีพำมวลไปพร้อม จอมกษัตริย์ไทยได้อาลัยให้หำคิดนำพระบาทเจ้า จอมซอยมิ่งมนู พระก็คิดเอานำลูกบุตตาทั้งเสนาหมู่คนชาวบ้าน ใจบ่หวานมองเศร้าเหงาพาไทยพวกไพร่ กลางคืนไก่บ่ขัน กลางวันไก่บ่ฮ้อง ของบ้านกะเสื่อมสูญ มีแต่เป็นวุ่นวุ่น พวกไพร่ชาวเมือง ฝนบ่ตกได้ 7 เดือนปลาย ภายเมืองกะสูญเศร้า ว่าเชิญเยอ ขอเชิญหลวงเป็นเจ้าคืนเมือเสวยราชย์ ขอเชิญพระบาทเจ้าเมือเฝ้านั่งนคร บ้านเมืองเกิดเดือดร้อน พวกไพร่บ่มีสุข พระบ่กลับคืนเมือภายเมืองสิสูญเศร้า
โอ้ย ว่าอยากว่าเจ้า ทรงผม ทรงผม
ขอเชิญหลวงเป็นเจ้าคืนเมือเกล้ากระหม่อม จึงสิหายโศกฮ้อนเมืองบ้าน สิชุ่มเย็น สิชุ่มเย็น
พระเวสเพิ่นบ่เมือนำดอก เพิ่นทานช้างมงคลให้แก่ชาวกะลึงกาลาด แก่ชาวบ้านชาวเมืองว่าบ่ดี เพิ่นก็เลยไล่หนีมาอยู่ป่าอยู่ดง เพิ่นก็กินหมากไม้เป็นหัวมัน อยู่กับสัตว์กับเสืออยู่ในป่าในดง เพิ่นคงสิบ่กลับลาวเจ้าคืนเมือดอก เพิ่นก็ยังเครียดอยู่
โอ้ย จั่งใดก็ขออ่อนขอยอมเบิดได้แล้ว พระองค์เอ๋ย
บัดนี้พระเวสเจ้าพร้อมพำโนบุญตาม ทางเมียเพียงได้จากวังมาแล้ว หนาวอยู่เขาวงกตแก้ว ขีลีกลางป่าโพนพระรามมากไม้ในต่างเขา ดอกสุวรรณ ขันที่กามขึ้นห้อง ย่านเจ้าเมืองเขาสิห่มโตสิว่าพระเวสนี่คนเก่ดอกสัวสาว พ ลูกเต้าคงไว้ขึ้นกลาม สร้างไว้เศร้าเมือง ที่เต้าคืนเมือบ้าน บ่มีการคืนแล้ว เสนาพญาปอง โอ้ย ชาวเมืองเขาสิย่ออายบ้านเจ้าท่านควร ขอให้พระพ่อเจ้าเอาหมอเสนากลาม คืนเมือเมืองอย่าเหนียววอนเวียนเว้า องค์เป็นเจ้าบ่กลับคืนมาจากชาติ มีแต่ขอการนาคันตายแล้ว แม่นบ่แน่งนั่นละนา สาลามทายุ
ได้สัมภาษณ์เจ้านะ คือตลกดีนะ โอ้ย พราหมณ์ก็หล่อเด้อพี่น้อง พราหมณ์หล่อๆ เด้อพี่น้อง พราหมณ์หล่อ เออ
โอ้ย พญาบรมศรีสญชัยนะ มันก็เชิญสิเป็นลม พระเวสบ่เมือนำ เพิ่นก็ยังมีความคิดมีอคติอยู่นะ เพิ่นก็ยังบ่อยากเมือดอก เว้าตามเพิ่นนะ นิทานชาดก พระเวสสันดรเพิ่นก็มาอยู่ป่าอยู่เขา เพราะว่าถูกไล่หนี ก็เลยได้มา ที่นี่
โอ้ งามคัก มัททีกับพระเวสคือหล่อแท้ว่ะ
ที่นี่เพิ่นก็เลยสิขอพรกับพญาบรมศรีสญชัยและชาวบ้านชาวเมืองเฮานี่ สิตกลงกันได้บ่ เพิ่นจั่งสิเมือนำเด้ พระเวสก็ดี คันเมือแล้วก็สิไล่มาคือเก่า บ่สัญญากันไว้เพิ่นก็บ่เมือ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิขอนำชาวบ้านชาวเมืองเฮาเนี่ย เฮาสิเฮ็ดได้บ่ คันเฮ็ดได้เพิ่นก็สิเมือ รับปากก่อนนะ
เฮ็ดได้บ่
หนึ่ง ให้บ้านเมืองของเฮาเนี่ย รู้รักสามัคคีกัน บ่เว้าพื้นพันขวัญนินทากัน เฮ็ดได้บ่
ได้ ได้
ได้บ่ทั้งนั้น
ได้
เออ เสียงดังเลยนะ ให้มันได้ เออ สอง ให้บ้านเมืองของเฮา วันศีลอย่าได้ละ วันพระอย่าได้ไล่ วัดวาศาสนา
ได้บ่บัดนี้
ศาสนา ครูบาอาจารย์อยู่วัดอยู่วาเฮาก็ดูแลเบิ่งแยงสืบทอดพระพุทธศาสนาไปด้วยกัน เฮ็ดได้บ่
ได้
สาม บ้านเมืองของเฮาให้ตั้งอยู่ในศีลในทานในธรรม ในคุณงามความดี มีศีลห้าเป็นต้น จารีตประเพณี ฮีต 12 คอง 14 สืบทอดไปให้ลูกให้หลานของเฮาสืบต่อไป เฮ็ดได้บ่
ได้
ข้อสุดท้าย อย่าพากันซื้อเลขหลาย เฮ็ดได้บ่ บ่ได้ยินเสียงเลย แต่แม่บ่ได้แม่
<laughs> มื้อนั้นจะลงยูทูบได้ดีเนาะ นิ่ง มือเจ้านิ่งเนาะ
ตามสมควร
อยู่วังน้ำแหม เจ้าก็ลงนิ่งแท้
บ่
เออ แล้วช่างมาบอกเจ้าแหม ของข้อยบ่นิ่ง
แน่ เจ้าแฮงอยู่
เฮ็ดได้บ่
บ่ ข้อยกลับสองภาพ มันก็เลยเป็นไปเป็นมา
ได้อยู่
ของเจ้านิ่งๆ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
ถ้าได้เพิ่นสิรับ
อันนี้ลงยูทูบนะ ยูทูบเด้ ติดตามไปเด้อ
เพื่อกับเรา
ภูดิศพากินพาเที่ยว ภูดิศพากินพาเที่ยว เป็นแอปแดง แอปแดง
ก็เอาถึงพระเวสเจ้าที่รำแห่งดอกยังขาน ว่าสิกลับคืนเมือง สู่ประเทศไทย
แต่ว่าเราอันสู้โซกันดอก แอม แอม ผู้แอม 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 ผู้แอม
จำใจจากที่สูงสิ่งก่อนกี่ก็ยอมให้เจ้าพ้นผ่าน
หน้าเราออก เราขึ้นกล้องเลย หน้าเราขึ้นกล้องเลย
แต่นักเจ้าเมืองกง
หน้าเราขึ้นกล้องยังวะ นะ
เขาผู้เป็นมิ่งบ้านใจกว้างเกิงเอี
ไอ้แพ้วแต่งหน้าขึ้นเด้อ แพ้วแต่งหน้าขึ้น
พอได้ยินคำเว้า เลียงตามหมดทุกอย่าง กองวิหารแก่กล้าใจกว้างแผ่ผาย
ค่อยใส่ภาพนิ่ง ภาพนอน เป็นยูทูบภาพนอน
คำแขน ขึ้นเมือเมืองกอง
เดี๋ยวสิลงยูทูบ อันนี้เป็นคลิปอยู่
พากินพาเที่ยว
แม่น ภูดิศพากินพาเที่ยว ดิศ ศอศาลา
เจ้าก็โพสต์ลงเฟซซะก่อน แล้วก็จั่งหาผู้ติดตาม
บ่ เดี๋ยวนี้ 700 กว่าคนแล้ว ถึง 1,000 ก็ยังสร้างรายได้ เพราะว่าถึง 1,000
เลี้ยงแต่น้อยจนเฮาได้ดอกใจโต
นายช่าง นายช่าง นายช่าง
กับทางพระแม่เจ้า น้ำนอโพธิสันนี เพิ่นนักมีคุณหลาย
อุ้ย มันคือใส่กางเกง คือใส่กระโปรงหางเครื่องเลยเจ้า